คนโส้ชาแนล สวัสดีครับ ระออกุระก็ได้ครับ เสียไม้ครับ มื้อนี้พาไปก้านกุดจี่ครับผม หรือว่าไปบาราซิดครับพี่น้อง บาราซิด มื้อนี้มาลูกแม่มครับมื้อนี้ <laughs> ครับ ครับผม ครับ ไปกันเลยครับผม สองน้อง สอง เบิ่งน้องเบิ่งนี่ ตัวใหญ่พี่น้องเบิ่งนี่ แมงกุดจี่พี่น้อง กุดจี่ กุดจี่จากขี้ควายครับนี่ เมนูก็เอาไปคั่วครับ ไปคั่ว ไปแกงใส่หน่อไม้หยังได้หมดครับ แซ่บพี่น้องแซ่บ ถ้าว่าคนโส้กินฮอดแมงกุดจี่นำขี้ควายบ่ กินครับ กินได้หมดแหละ กินทุกอย่างแหละคนโส้เนี่ย เนี่ยแซ่บคนนี้เด้อ เนี่ยแซ่บบอก เนี่ยแซ่บเด้อ โอ้ หลายครับพี่น้องเอ้ย บ่นี่ เต็มพี่น้อง โอ้ย โอ้ยเว้ย เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง เบิ่งครับ เบิ่ง โอ้โห โห ดกเว้ย เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งนี่ เต็ม นี่ มือของตัวมือ โอ้ พี่น้องเบิ่ง เต็มพี่น้องเอ้ย เพียบ เพียบ แหละลึ พี่น้อง หลาย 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 แหละลึ <laughs> ขี้ควายน้องนี่ ขี้ควาย <laughs> บ่ว่าเส้นเยอะหน่อย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง หากินนำขี้ควายพี่น้อง คนโส้มันนี่ เอาไว้ เนี่ยแซ่บเด้อพี่น้องนี่เด้อ เนี่ยแอม เนี่ยแอม แซ่บหลายพี่น้องเบิ่งนี่ นี่กี่
แกงใส่หน่อไม้เนาะ
เออ แกงหน่อไม้คั่ว แกะ แกะคือคั่วเนาะ แกะ ว้าว พี่น้องเบิ่งนี่ เบิ่งนี่พี่น้องเบิ่ง ไผบ่กินขอโทษขออภัยครับเว้ย ไผบ่กินก็เด้อ <laughs> คนโส้กินครับเด้อ นำขี้ควายก็เด้อ เว้าพื้นควายมันบ่ได้กินมั่วซั่วเด้อพี่น้อง มันกินแต่หญ้าเด้อ มันบ่ได้กินหลายคนเด้อ คนนี่สกปรกกว่าควายคนนี่เด้อ โอ้ยพี่น้อง มันลงไตหมดพี่น้องมื้อนี้ เต็ม นี่ เอามา นี่โซ่ใหญ่ทีแล้ว <laughs> ขี้ควาย บอกขี้ควายเลยนี่ เบิ่งมื้อนี้อาหารจากขี้ควาย มือกับมือเลย มือยุ่มเลยพี่น้อง มือยุ่มเลย น้อง เต็มมื้อนี้ มีตัวใหญ่พี่น้องเบิ่งนี่ อ๋อ โธ่พี่น้องเนี่ยแซ่บ น่ากินจังเลย <laughs> บางคนบอก โอ้ย คนโส้กินได้ยังไงวะ ครับพี่น้อง กินได้คือเก่าแหละผมอะ แซ่บคือเก่า นี่มาเบิ่งกันหา นี่ นี่ โอ้ แม่นขี้ควายพี่น้องเอ้ย <laughs> เจ๋ว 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 อ๋อ บ่ตัวน้อยพอบ่นี่ นี่วันนี้ นี่น้อง น้อง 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 ปุ๊บ น้อง น้อง ตัวใหญ่ น้อง ตัวใหญ่ พูดเนาะ ปกติบ่เห็นมันครับ อันบนนี่ นี่เรียกว่าอาซีดเนาะ อาซีด อาซีด อาซีดกับขี้ควาย มาแม่ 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 นี่ตัวใหญ่นี่
เหมาะ
นี่
เหมาะเหรอ
นี่ นี่ นี่เลย เหมาะคือไสพี่น้อง เหมาะคือไส นี่เด้ เอาเสร็จบอก โอ้ โอ้ จับขี้ควาย <laughs> จับบ่ถืกกุดจี่พี่น้องเอ้ย ถืกขี้ควายซ้ำ โอ้ย ลงเลย ลงเลย โอ้ย
เวลา
นี่ ตัวใหญ่เลย นี่ มันเย็น เย็นแล้ว เย็นแล้ว สะเด็ด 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 หาแม่ หาเจ้าแม่
สะเด็ด สะเด็ด
โอ้โห เส้นตัว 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 ตัวเนี่ยตัว
โอ้ หนูตัน
นี่ นี่นะ ปิกคือคุดมา ปิกคือคุด ปิกไหม
กายเด้
นะ โอ้ กายคือขี้คร้านเนาะ กายขี้คร้าน <laughs> ปิกคือคุด กายคือขี้คร้าน พี่น้องเอ้ย
บ่ได้
โอเคครับพี่น้อง ลงตัวนี้ เครื่องขวดแล้ว เครื่องขวดแล้ว
นี่
นี่พี่น้อง โอ้ เฒ่าแล้วประมาณพี่น้องบนนี่ <laughs> เฒ่าเจิมประมาณ <laughs> โอเคพี่น้อง ทีนี้เนาะ วิธีการหาครับผม หาขี้ควายต่อไปครับพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับเด้อ รอคนนะก็ได้ครับ เสียใหม่ครับผม ครับ สวัสดีครับ